เริ่มเร็วหน่อย
วันพรุ่งนี้ทิศทางของของเรื่องที่จะนำเสนอกับประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายคืออะไรอะคะ
ต้องถามท่านนายกครับ ท่านนายกเป็นคนพูดคนเดียวครับนะครับ แล้วก็มีคุณอภิรักษ์แล้วก็มีคุณกรณ์ เดี๋ยวเดินลงมาก็คงจะสอบถามได้ว่าจะพูดเรื่องอะไร แต่ว่าคงหนีไม่พ้น แนวทางที่จะพูดความจริงกับประชาชนนะครับ
Keyword หรือโทน
จริงๆแล้วอันนั้นผมเรียนนะครับเรียน ผ่าน สื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องรู้ความจริงนะครับ ในการตัดสินใจจะได้ไปประกอบการตัดสินใจได้ถูกจากที่ผม เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ นโยบายต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นความจริงนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อันนี้ก็ทำให้ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสับสนพอสมควร
อย่างนี้นี่จะร้องต่อกกตได้ไหมคะ
กำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ครับ เพราะถือว่าตามแนวจริงๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ยังยังมีความจริงชุดไหนที่ประชาชนควรรู้แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้บอก ที่บอกจะพูดความจริง
บอกครบหมดแล้วครับ มันซ่อนไว้ไม่ได้หรอกครับเหลืออีกสองวันเอง ทุกอย่างที่เราทำเสนอเป็นนโยบายทั้งหมดนี้เราบอกครบหมดแล้วครับ
ถ้าจะร้องต่อกกตนี่ร้องในแง่ไหนหลอกลวงประชาชน
เอ่อผมไม่ใช่นักกฎหมายครับไม่ไม่ใช่ส่วนที่ผมรับผิดชอบครับ
จะมีช่องที่พอจะร้องได้
มันคงไม่ใช่ประเด็นเรื่องร้องหรอกครับ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าอยากให้พี่น้องประชาชนสี่สิบกว่าล้านคนที่เหลือเวลาเพียงสองวันเนี่ยให้เขาได้รู้อะครับ ว่าตกลงนโยบายนโยบายเป็นยังไงกันแน่
อ่าคีย์
ถ้าอย่างนั้นมันไม่เป็นธรรมเลยครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ
ท่านกอร์ปศักดิ์ฮะ keyword keyword หรือโทนที่จะนำเสนอพรุ่งนี้ฮะเป็นความจริงด้านไหน
ทุกเรื่องครับ เพื่อประกอบในการตัดสินใจ
ที่จะ หลักๆเด่นๆนะฮะอย่างราชประสงค์ก็เรื่องไม่เอาความรุนแรง ที่ลานพระรูปนี่ keyword จะใช้ keyword อะไรฮะ เห็น concept ว่าเกี่ยวกับใต้ฟ้าเดียวกันนี่จะออกมาในโทนไหนฮะ
ก็ท่านนายกต้องการจะย้ำว่า ถ้าท่านได้มีโอกาสกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านพร้อมจะเดินหน้าประเทศไทยต่อไป โดยไม่คำนึงถึงสีครับ ผมทำงานให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีอะไรครับสีแดงสีเหลือง ทุกสีครับ
จะมีนโยบายหรือการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่สะท้อนว่าจะทำงานให้คนทุกสีไหม ออกมาไหมฮะ
หมายความว่าจะปลองดองกันอย่างไร
ใช่ครับ
ครับ ท่านพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าหลักเกณฑ์การปรองดองของท่านเนี่ยก็คือไม่ล้างความผิดให้คนที่มีคดีอาญากับคดีทุจริตคอร์รัปชันครับนอกนั้นคุยได้หมดทุกเรื่อง
แต่ เอ่อทำไมถึงถึงถึงล้างความผิดให้กับร้อยสิบเอ็ดร้อยเก้าได้ครับ มันมี
ไม่ใช่คดีอาญาไม่ใช่คดีทุจริตคอร์รัปชันครับ
มันมีความแตกต่างเนี่ยเพราะว่าเป็นศาลตัดสิน
แต่แตกต่างเยอะมากเลยนะครับ นะครับคนที่ไป ทำร้ายคนคนที่ไปเผาบ้านเผาเมือง หรือคนที่โกงแผ่นดินนะครับ กับคนที่เป็นผู้บริหารพรรคการเมือง แต่ว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในการ ทำความผิดเลย ต้องมารับผิด พรรคการเมืองซึ่งมีเจ้าของพรรคเป็นสมาชิกอยู่เป็นจำนวนมากไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีๆพรรคของเขาก็ถูกยุบอะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคดีการเมืองซึ่งน่าจะมีการพูดคุยกันได้ครับ
นโยบายปรองดองของประชาธิปัตย์กับปรองดองของเพื่อไทยที่จะนำเสนอในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรฮะ
ชัดเจนครับของเราไม่ล้างผิดนะครับ ไม่ล้างผิดคนมีคดีอาญาครับไม่ล้างผิดคนทุจริตคอร์รัปชันครับ
ก็เป็นไปได้ที่จะยุติความขัดแย้งด้วยการ นิรโทษนิรโทษกรรมอะไรบางอย่าง
ความขัดแย้งไม่ได้เกิด จากที่มีคนไปโกงนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยครับคนโกงก็โกงเพื่อตัวเขาเองครับ ความขัดแย้งไม่ได้เกี่ยวกับว่า สงบได้เพราะให้อภัยคนเผาบ้านเผาเมืองครับ
อันนี้คดีชุมนุมการเมืองของทุกสีนี่น่าจะพอที่จะทำความเข้าใจกันได้
มันไม่เกี่ยวกัน คดีการเมืองเป็นคดีที่คุยได้หมดอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ต้องการให้ทุกอย่างเนี่ยเดินหน้าออกไปได้ครับ
ถ้าคดีการ
ขอบคุณนะครับ
ถ้าถ้าคดีการเมือง
ครับคำถามสุดท้ายครับครับ
ถ้าคดีการเมือง นิรโทษกรรมได้อย่างพวกจตุพรณัฐวุฒิอย่างเงี้ยได้ไหมเข้าข่ายไหมครับ
ผมไม่คิดว่าคดี ไม่คิดว่าคดีผู้ก่อการร้ายเป็นคดีการเมืองนะครับ ขอบคุณครับ